พอไปเจอบริการอันนึงชื่อว่าจัดบ้าน แล้วพลอยก็เลยให้เขามาจัดชั้น2เพราะว่าเราอายตัวเองเหลือเกิน การจัดเนี่ยมันช่างยาก การซื้อมันช่างง่ายนึกออกไหม ฉันจะให้ดูว่าภาพเก่าเป็นยังไง แล้วตอนเนี้ยมันเป็นอย่างนี้ค่ะ มัน organize แล้วมันมีที่มันมี space ฉันวางสต็อกของฉันที่เป็นแบบสวยงามแบบนี้ ซึ่งตอนแรกคือเละเทะมาก แล้วมีโต๊ะอย่างใหญ่อันหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ที่เป็นแบบจัดสต็อกขิมคือ happy มากเพราะอะไร มองเห็นทุกอย่างว่าเออเสื้ออะไรอยู่ตรงไหน ซึ่งห้องนี้เป็นจริงๆเป็นห้องที่พลอยชอบมากสองคนนี้ก็ชอบมาก แล้วสองคนนี้เขาแบบตั้งแต่ทำงานกับพลอยมา เขาไม่เคยเห็นห้องนี้สะอาดเลย สักหนึ่งครั้ง
มันสะอาดแต่มันแค่รก
ของมันเยอะ มันก็นี่ไงนักซื้อไงนึกออกปะทีเนี้ยมันก็จะมีของจัดแบบนี้สวยงาม อันนี้มีโซนเตด้วยอะ นี่เห็นปะล่ะเออสบายสบายถ่ายคอนเทนต์อะไรของเขาเดี๋ยวนี้เขาเป็นนักรีวิว และที่เลิศสุดคืออะไรรู้ไหม ในตลอด 4 ปีที่ฉันซื้อบ้านนี้มา ห้องน้ำฉันนะไม่เคยใช้ได้เลย ใช้ได้แค่แบบช่วงแรก ๆ ในวันแรก ๆ ที่ย้ายเข้ามาในบ้าน หลังจากครึ่งปีนั้นอะ ห้องนี้ก็ไม่เคยใช้ได้อีกเลย แล้วห้องเนี้ยเป็นห้องที่สวยมากเพราะไฟชีเลิศอ่ะเดี๋ยวปั๊บขึ้นให้ดูนี่ไฟเป็นอย่างนี้ เรื่องมันมีแค่นี้แล้วฉันก็รู้สึกว่าในระหว่างที่พวกพี่ๆจัดบ้านเขามาพี่ๆอีกว่าไม่มีใครแก่กว่ามึงละค่ะพลอยฉันก็รู้สึกว่าเออเขามาหลายคนใช่ไหมเขาก็ช่วยจัดบ้านกันหลายคนทีเนี้ยดัสตี้วิ่งไปวิ่งมา <laughs> เราเปิดแอร์ไปเลยละกัน เปิดแอร์ฉ่ำๆให้เขาไปเลยเพราะว่าเขาจะต้องอยู่ห้องนี้อย่างนาน เพราะว่าสต็อกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมานั่งจัดและต้องมานั่งทิ้งอะไรตลอดเวลาปุ๊ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยเราเปิดแอร์ได้เหรอฉ่ำๆอย่างนี้ได้เลยเพราะว่าฉ่ำไปเลยค่ะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าฉันติดโซลาร์เซลล์แล้วค่ะ อ่ะเล่าให้ฟังเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่พยายามที่จะเข้าใจมันอยู่หลายทีเหมือนกัน แล้วก็รู้สึกว่าการติดโซลาร์เซลล์มันมีความลำบากยากเย็น แล้วรู้สึกว่าถ้าติดโซลาร์เซลล์ทีมันค่าใช้จ่ายในการติดมันเยอะและเครื่องมันแพง มันจะคุ้มหรือมันไม่คุ้มวะ เอางี้นะใช้มา 2 เดือนแล้ว มันเป็น investment ที่ดีที่สุดเท่าที่ฉันเคยซื้ออะไรมาทั้งสิ้นเลยเว้ยค่าใช้จ่ายค่าไฟอะเดือนที่แล้วนะ เปิดไฟคือลองนะลองเปิดเขาบอกว่าเฮ้ยคุณพลอยลองเลยครับ ฉันเปิดไปเลยนะ 3 ชั้น ใช้ชีวิตช่ำๆตอนที่เราไม่อยู่บ้านจะได้ไม่โวยวาย เดือนแรกฉันใช้ไป 800 กว่าบาท จากปกตินะค่าไฟฉันนะอยู่ที่ประมาณเกือบ 3,000 ถ้าใช้แบบเนี้ยเผลอๆขึ้นไปเกือบ 4 ช่วงหน้าร้อนอะ4,000 เลยจ้ะ เดือนนี้ใช้เยอะหน่อย1,000 กว่าบาท คุ้มมากที่จะเล่าให้ฟังคือพี่ๆจัดบ้านอะเขา concern ว่าแบบเฮ้ยคุณพลอยไม่เป็นไรนะ เปิดพัดลมได้แล้วพัดลมมีแค่นี้ แล้วมี7คนนี่พัดลมแค่นี้แบ่งกันยังไงเอ่ยลมที่เข้าบ้านนี่ได้แค่ช่องนี้ไม่เป็นไรค่ะ เปิดแอร์ได้เลยค่ะ เพราะว่าฉันใช้โซลาร์เซลล์แล้วค่ะ แต่อยากรู้ใช่ไหมว่าโซลาร์เซลล์ที่ฉันใช้อะของยี่ห้ออะไร แล้วใช้ยังไงและมันมีแอปแบบสามารถลิงก์ได้ไหมว่าเออเราสามารถใช้ electric มันไปถึงไหนแล้ว เราเก็บพลังงานไปถึงไหนแล้ว ฉันเช็คได้ทางแอปค่ะไป เดี๋ยวจะไปให้ดูว่าจริงๆแล้วตัวโซลาร์เซลล์มันเป็นยังไง จริงๆแล้วเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ยฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร ฉันก็เลยต้องถามปุ๊ ปุ๊ก็คือผู้ช่วยฉัน ซึ่งปุ๊เนี่ยเขาก็จะแบบไปหาข้อมูลมา ซึ่งฉันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะ ฉันก็เลยคุยไป สรุปคุยไปคุยมาบ้านโซลาร์เซลล์ที่ฉันเลือกมาเนี่ยเป็นเพื่อนฉันที่อยู่โรงเรียนเดียวกันอยู่ห้องคลาสเดียวกัน ทีนี้ง่ายเลย เราก็เลยคุยกับเขาว่าเฮ้ยมันต้องอะไรยังไงชีก็เลยแนะนำมาว่ามันจะเป็นตัวนู้นตัวนี้บ้านเธอ งงงงอย่างเดียว เรื่องนี้คืองงที่สุด แต่ว่าพอมาถึงปุ๊บแล้วคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ฉันจะให้ดูตัวโซลาร์เซลล์มันเรียบร้อยแล้วมันแบบภาพที่ฉันจำได้ของโซลาร์เซลล์คือเป็นแบบจานบินใหญ่ๆ เทอะทะดูแบบไม่สวยกับบ้านคือเรื่องการแต่งบ้านนี่คือฉันชอบที่สุดใช่ปะนึกออกปะคือแบบไม่อยากให้มันดูแบบนั้นอะให้ดูความเรียบร้อยของชี แล้วชีแบนแค่นี้ดูความเนียบของตัวติดตั้งของเขา ตอนที่เขามาทำงานเนาะพี่ปูเนาะเขาเรียบร้อยมากแล้วเขาจัดทุกอย่างเป็นระบบสวยงาม คือถ้าเกิดใครได้ใช้บริการของเขาว่าจะปลื้มมาก เพราะว่าพี่เขามาแบบเรียบร้อยเหมือนแต่งไว้กับบ้านอยู่แล้วอะ feel นั้นอะคือเหมือนไม่ใช่อยู่ดีแบบเอาอันนี้มาใส่แล้วดูเละเทะนึกออกปะเขามีเจาะพื้นด้วยนะ ซึ่งเจาะพื้นก็ไม่ทำให้ฉันพื้นของฉันดูน่าเกลียดหรืออะไรนี่ เล่าให้ฟังคือบางเจ้าอ่ะเขาจะแบบเละๆเทะๆใช่ไหมทำออกมาแล้วมันดูไม่สวยไม่อะไรอย่างงี้ ฉันก็คุยกับเพื่อนฉันแล้วเขาก็มาติดตั้งอ่ะขบวนการติดตั้งอ่ะก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะทุกคน เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะต้องเปลี่ยนค่าไฟของเราก่อน ถ้าเราเปลี่ยนค่าไฟของเราได้แล้ว เขาก็จะมาเริ่มทำ system แล้ว จริงๆอะคำถามคือเราต้องถามตัวเองว่าจริงๆเราชอบอยู่บ้านตอนกลางวัน หรือเราชอบอยู่บ้านตอนกลางคืน แต่ถ้าอยู่ตอนกลางวันอะโซลาร์เซลล์นี่เหมาะกับคุณมากเลยอะบ้านเราอะแดดมันแรงมากอะมันเก็บสะสมเก่งที่สุดเลยอะ
แล้วแบตมันชาร์จเร็วด้วยพี่พลอย
อ่ะ
ถ้าแดดแรงๆอ่ะชั่วโมงเดียวเต็มเลย
เห็นปะ แล้วที่สำคัญคือถ้ามันเปิดจากมือถืออะเราก็จะเห็นเลยว่าเราใช้ไฟอะไรขนาดไหน แล้วมีหมามาเกาะอะไรตรงนี้ สุดท้ายแล้วอะวันๆฉันใช้ไฟไปไม่เกิน 40 บาท คือถ้าเราทำงานตอนกลางวันโซลาร์เซลล์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากแล้วก็ work มาก แล้วก็ค่าใช้จ่ายค่าไฟแต่ละเดือนอะเดี๋ยวนะมีหมามาช่วยเลีย มันคุ้มมาก จากแต่ก่อนอะพอจ่ายอยู่ที่ประมาณ 3-4 พันงี้ใช่ป่ะ ตอนนี้จ่ายอยู่แค่ 800ถึง1,000 กว่าบาท แค่นั้นเอง ติดตั้งยังไงแล้วจะต้องเดินเรื่องอะไรยังไงบ้าง ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ที่นี่จัดการให้หมดเลยตั้งแต่ day one ถ้าฉันทำอันนี้ได้ ใครก็ทำได้แล้วค่ะ และติดตั้งโซลาร์เซลล์ก็แค่นัดวัน แต่จะบอกให้นิดนึงนะคะ การติดตั้งโซลาร์เซลล์ของเขาเนี่ย เขาไม่ได้ทำแบบชุยๆนะคะ หรือมาวันเดียวแล้วจบไปนะคะ เขาค่อยๆทำใช้เวลาประมาณ 5 วัน เดินไฟให้ รู้ว่าตรงไหนควรจะวางโซลาร์เซลล์ติดตั้งเสร็จแล้วขอดูอีกอาทิตย์นึงแล้วขอเข้ากลับมาเช็คอีกนิดนึงว่าบ้านเป็นยังไงบ้าง สรุปว่าเหมือนมีค่าไฟอะไรบางอย่างที่ผิดเหมือนผิดอะหรืออะไรสักอย่างอะไม่น่าจะจำไม่ได้แล้ว เขาเดินกลับมาเดินเรื่องให้ใหม่ แล้วก็ค่อยๆทำเปลี่ยนตัวให้ใหม่อย่างนั้นเลยอะซึ่งมันคือเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คุ้มมากๆ ค่าใช้จ่ายหรือค่าเสียหายของตัว Solar Cell ตัวนี้นะคะสำหรับพลอยมันก็ค่อนข้างสูงนิดนึง แต่ว่าคุ้มค่าค่ะ ส่วนเรื่องราคานะคะ ใครอยากจะรู้ว่าราคาเท่าไหร่ต้องติดต่อทางเขานะคะ เพราะว่าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่ละสเปคก็ไม่เหมือนกัน แต่ละรุ่นก็ไม่เหมือนกันค่ะ มันก็ต้องดูอีกทีนึงนะคะว่าจริง ๆ แล้วบ้านของคุณเนี่ยเหมาะกับรุ่นไหน หรือว่าไซส์ไหนหรือว่าแบบไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะเขามีตัวที่ชาร์จ EV เป็นแบบ Solar Cell ด้วยนะคะ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะคะว่าตัวไหนเหมาะกับคุณ แล้วก็ราคาเป็นยังไงก็ up to you เลยค่ะ แล้วแต่เลยค่ะ ในตลอด 4 ปีอะทำไมกูไม่ติดตั้งแต่แรก ค่าไฟอะพลอยไม่ต้อง worry เลยอะเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบ work มากจริงๆ ใช่ไหมดัสตี้ ใช่ครับดอบบี้บอกว่าใช่ครับ เพราะว่าแม่เปิดแอร์ให้ทั้งวันสบาย คนที่concern เรื่องถ้าสมมติว่าอ้าวแล้วไฟดับแล้วคุณนะ ไฟดับมันต้องยังไงอะคือมัน Solar Cell แล้วยังไงมันจะสตาร์ทขึ้นไหมหรือยังไง ถ้าสมมติว่าไฟดับหรือเกิดเหตุการณ์แบบว่าอยู่ดีๆก็เครื่องดับหรืออะไรดับนะคะ เขาก็จะมีไฟ backup ให้คุณนะคะ สามารถใช้ได้อยู่ช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการแบบว่าอะไรต่างๆเลยค่ะ เพราะว่าระบบที่สามารถทำให้กลับมา recharge ได้ แล้วก็ backup ตัวนี้ให้ได้ค่ะ เรื่องประกันต่างๆ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าตัวเครื่องมีปัญหาหรือต้องซ่อมหรือต้องอะไร ไม่ต้องห่วงค่ะ เขามีศูนย์ที่สามารถรับซ่อมได้ ถ้ามีปัญหาไปเลยค่ะที่นี่โทรติดต่อไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขามาแบบปูดๆเลยค่ะเรื่องตัวแอปนะคะ คนที่จะรู้ดีที่สุดและชอบมากในการแบบว่าดูเรื่องราวพี่ดัสตี้ชอบที่สุด อีกแป๊บนึงคือตอนนี้เตออกไปกินข้าวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวกลับมาพลอยว่าจะให้เตเขาอธิบายเรื่องตัวแอป เพราะเขาเป็นคนที่รู้ที่สุดตัวแอปมันมีความแบบเหมือนเล่นเกมยังไงนะคะ แล้วก็เราจะได้ดูด้วยค่ะว่าจริง ๆ แล้วแต่ละวันเนี่ยเราใช้ไฟไปเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แอร์ฉ่ำมากค่ะ
เรื่องหนึ่งที่ผมรู้สึกดีกับ Solar Cell อันเนี้ยมากๆ ก็คือเรื่องของหน้าตาแอปพลิเคชัน ผมจะเปิดหน้าตาแอปพลิเคชันให้ดูเดี๋ยว insert ให้ดูข้างๆตรงนี้ด้วยนะ แอปพลิเคชันอ่ะมันมีรูปบ้านของเราอยู่ตรงกลาง Solar Cell อยู่ข้างบน แล้วก็เป็นแบตเตอรี่อยู่ทางด้านซ้าย นี่ถ้าคุณสังเกตอยู่อ่ะคุณจะเห็นว่าตอนนี้ผมใช้ไฟจากโซล่าโดยตรงอ่ะวิ่งตรงมาที่บ้านประมาณ 590 วัตต์ ก็คือแอร์กับแอร์ข้างล่าง ส่วนแบตเตอรี่ตอนนี้ใช้มาทั้งวันแล้ว เหลือแค่ 5% จ่ายไปได้แค่ 203 วัตต์ที่เราจ่ายอยู่ตอนนี้ ให้คุณดูเลยว่าวันนี้ผมประหยัดเงินไปทั้งหมด 74.22 บาท ตั้งแต่ติดตั้งมาเนี่ยประมาณเดือนถึง 2 เดือนเนี่ยประหยัดไปประมาณ 5,765 บาท ถ้าดูจากข้างล่าง เรามาดูแบบเนิร์ดๆกันหน่อยเผื่อแบบบางคนชอบเนาะซึ่งผมอะชอบแล้วผมกดเข้าไปดูทุกวันตั้งแต่ได้มาแรกๆอะวันนี้เลยนะ 30 ตุลาเนี่ยผมซื้อไฟฟ้าจากกรมไฟฟ้าเนี่ยแค่ 2.1 กิโลวัตต์ ถ้าสมมุติว่า 2.1 กิโลวัตต์ก็ตีเป็น 2 หน่วยประมาณ 10 บาท ซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าเนี่ยแค่ประมาณ 10 กว่าบาทนอกนั้นที่เราใช้มาทั้งวันเนี่ยก็คือฟรี โหลดของเราใช้มาทั้งวันตอนนี้ 3.4 กิโลวัตต์อาว production ก็คือเราผลิตได้ 12.7 ซื้อแค่ 2.1 คุณมีคนเขาเรียกอยู่บ้านตอนกลางวันคือมันจะโคตรคุ้มที่สุดเลยเว้ย คือตอนกลางคืนแบตเตอรี่มันอาจจะใช้ต่อได้อีกประมาณ 2-3 ชั่วโมง ถ้าคุณเปิดแอร์เนาะ แต่ว่ากลางวันเนี่ยใช้คำว่า Unlimited Supply ยิ่งใช้ยิ่งคุ้ม อีกเรื่องหนึ่งที่ทางแบบ Sungrow ช่วยให้ผมดำเนินการเรื่องไฟฟ้าได้สุดยอดมากๆนะครับ ก็คือเรื่องของการขอ TOU ให้กับบ้าน คุณอาจจะงงว่า TOU มันคืออะไร คือถ้าคุณใช้ไฟตอนกลางคืน คุณจะใช้ไฟถูก ใช้ไฟตอนกลางวัน คุณจะใช้ไฟแพงขึ้นมานิดนึง เสาร์อาทิตย์ใช้ไฟถูก วันหยุดใช้ไฟถูก นี่คือ TOU กลางคืนที่ว่านี้มันก็คือตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึง 9 โมงเช้า มันก็จะมาสอดรับกับตัวโซลาร์เซลล์ที่เราได้มา กลางวันเราใช้ไฟฟรีเนาะ ถ้าเราไม่ได้ใช้เยอะ กลางคืนเราใช้ไฟถูก ที่บ้านพี่พลอยอ่ะเสียค่าไฟเดือนละแบบ 700-800 อ่ะ จะบอกว่าเราสามารถเปิดแอร์ให้กับน้องหมาน้องแมวไว้ได้ทั้งวันเลย แต่ถ้าสมมุติว่าเราให้มันเขาผลิตไฟฟ้าโดยที่เราไม่ได้ใช้อ่ะ มันก็เก็บได้แค่ 5 กิโลวัตต์อาวอ่ะ สำหรับผมอ่ะอยากให้ทุกคนติดและอยากให้ทุกคนใช้ไปเลย ตอนที่เขามาติดให้อ่ะก็ถามเขาว่าแบบเราสามารถ custom อะไรได้บ้าง ซึ่งเนี่ยผมจะบอกว่าเนี่ยมันสามารถซ่อน grid นู่นนี่นั่นดู PV คืออะไร grid คืออะไรแบตเตอรี่คืออะไรแบตเตอรี่ SOC คืออะไร ซึ่งจริงๆความหมายอ่ะมันค่อนข้างลึกนะ จริงๆถ้าคุณใช้ ChatGPT อยู่แล้วอ่ะคุณแคปหน้าจอนี้แล้วไปถาม ChatGPT ว่าแต่ละค่าคืออะไรแล้วควรดูอะไรเป็นหลัก อันนี้คือวิธีที่ผมใช้เลย เพราะว่าถ้าเราจะมานั่งหาข้อมูลเรื่องการไฟฟ้า มันก็จะยากไปหน่อยเนาะ และอีกอย่างที่มันเด็ดก็คือมันน่ารักตรงที่ว่าเราสามารถเลือกสีลายแต่ละ grid ได้ ซึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ผมเชื่อว่าถ้าสมมติว่าคุณเป็นแม่บ้านที่อยู่ที่บ้าน คุณต้องชอบสิ่งนี้แน่นอน
โอเคค่ะสำหรับใครที่แบบสนใจนะคะ ตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้นะคะ ซึ่งพูดมาตลอดทั้งคลิปนะคะ แต่ยังไม่บอกชื่อแบรนด์เขาเลยเขาชื่อว่า Sun Glow จำไว้นะคะ Sun Glow ค่ะ คือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่พลอย invest มาแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะติดตั้งโซลาร์เซลล์นะคะ แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวพลอยจะขึ้นไว้ให้ทุกคนนะคะ สามารถไปโทรติดต่อแล้วก็โทรถามเรื่องสเปคของแต่ละบ้านว่าต้องใช้แบบไหนอะไรยังไงนะคะ เอาเป็นว่าพลอยรู้สึกว่าคุ้มที่สุด ถ้าใครอยากจะสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็จัดเลยค่ะ เพราะว่า work มากๆค่ะ
พี่ครับทำไมถึงเลือกเป็นระบบไฮบริดติดตั้งให้ที่บ้านพี่พลอย
ก็จริงๆคือจาก lifestyle ของพี่พลอยอะครับถ่ายแบบหรือถ่ายรายการข้างนอกใช่ไหมครับกลางวันก็ไม่อยู่บ้านใช้ไฟส่วนใหญ่กลางคืน หรือบางทีก็อาจจะอยู่อยากจะอยู่บ้านกลางวันด้วย มันก็เลยทำให้เราต้องมีแบตเตอรี่เนี่ยสำรองไฟเอาไว้เพื่อจะในเวลาที่โซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตได้น้อยหรือผลิตไม่ได้
ตัวแบตเตอรี่ที่มันปลอดภัยมากแค่ไหน
ตัวแบตเตอรี่ของ Sungrow อะครับเขาออกแบบมาโดยที่มีระบบ protection 11 จุดที่เขาเรียกว่า multi stage protection design มันก็จะครอบคลุมถึงถนอมการทำงานของแบตเตอรี่เนี่ยให้อยู่ในสภาวะที่เหมาะสม แล้วก็ไม่เสื่อมเร็วก่อนอายุการใช้งาน
ทำไมถึงเลือกเป็นแบรนด์ซันโกให้ที่บ้านพี่พลอย
อย่างตัวผมเองเนี่ยเราทำธุรกิจโซลาร์เซลล์มา 10 ปีแล้วใช่ไหมครับประทับใจกับการบริการของ Sungrow มาก ปีที่แล้วที่เราติดตั้งไปเกือบหมื่นตัวเนี่ยเราก็ เคลมนิดเดียวเอง
พี่ปิ๊กลองยกตัวอย่างเหตุการณ์การที่แบบไฟดับแล้วเราต้องใช้ไฟให้หลัง
การที่มี backup เนี่ยเราก็ยังมีไฟใช้เนี่ยแต่งหน้าทำผมให้เสร็จให้พร้อมเนี่ยไปลุยงานที่สำคัญของเรา